สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กลิ่นธูปเป็นลาง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ เสียหลักแหกโค้งพลิกคว่ำ เทกระจาดบริเวณทางโค้งขึ้นสะพาน วงแหวนเลี่ยงเมือง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา พบรถบรรทุกคีโน่ ทะเบียน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม นครราชสีมา บรรทุกกระสอบแป้งมันสำปะหลังหนัก สามสิบสอง ตันรวมน้ำหนักตัวรถแล้วหนักกว่า ห้าสิบ ตัน สภาพพลิกตะแคงข้าง กระสอบแป้งตกกระจายเต็มสะพาน ที่บริเวณหัวรถนั้นกระแทกกับขอบสะพานจนพังยับเยิน ส่วนคนขับทราบชื่อคือนายอนันต์กุลขุนทศ อายุ สามสิบหก ปี ถูกประตูกดทับศีรษะเสียชีวิตคาพวงมาลัย ก่อนหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจะนำร่างออกมาจากซากรถ ก่อนจะนำศพส่งชันสูตรยังโรงพยาบาลขามทะเลสอ ขณะที่เพื่อนร่วมงานบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุดังกล่าวนั้นได้มีลางร้ายที่ห้องนอนของนายอนันต์ผู้ตายมีกลิ่นธูปลอยมาคละคลุ้งทั้งๆที่ไม่มีใครจุดธูปกระทั่งตกบ่ายนายอนันต์มาประสบอุบัติเหตุเกิดเสียชีวิตขึ้นอย่างไม่คาดคิดอย่างไรก็ตามสะพานวงแหวนแห่งนี้เพิ่งเปิดใช้งานเพียงแค่หนึ่งปีเคยเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงข้าง ยี่สิบสอง ล้อเสียหลักแหกโค้งพลิกคว่ำณที่เดียวกันมาแล้วจำนวนสองครั้ง ขอขอบคุณข่าวจากสนุก ดอท คอม ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ